ปลาช่อนย่าง สันป่าข่อย 130 เมืองใหม่ ตัวละ 100 200 ฝากน้องสาวซื้อ จะป่นไว้ใส่ส้มตำ ใส่น้ำพริก ใส่แกงอะไรก็ได้เนาะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ นี่แยกเนื้อเขา แล้วนี่ก็หัว <laughs> น้องสาวบอกสองตัวนี่เท่าไหร่ไม่รู้ 2 หรือว่า 300 ไม่รู้ ลืม คิดว่า 200 มากกว่า <laughs> ที่เมืองใหม่นะคะ ที่เมืองใหม่ถูกกว่า ที่สันป่าข่อย ตัวเล็ก 130 เขาก็ไปรับที่เมืองใหม่มาขายค่ะ วันนี้ก็อยากกินตำมะม่วง แต่ผู้ช่วยไม่อยู่ ไปเที่ยวแม่วางกันหมดแล้ว <laughs> วันหลังจะกินต้องให้หลานเอาลงให้แต่เช้า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ